Nobody. Is anyone here from Thailand? Anybody here from England? France? America? Japan? Anybody here from Japan?
Ladies and gentlemen, one first here from Japan. Now with his Japan's opponent, the red corner, representing Thailand, Dam Witsanu.
ครับขึ้นมาแล้วครับดามลูกวิษณุสีเปรียครับตามด้วยมุมน้ำเงินครับโนโซมิอินแกรมยิมจากประเทศญี่ปุ่น
And from Japan, in the blue corner, Nosami.
ครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักมวยนะครับขอเรียนเชิญท่านดรแสวง วิริยะพิทักษ์นะครับได้กรุณาคล้องพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านดรแสวงวิริยะพิทักษ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติคล้องพวงมาลัยกับนักมวย สำหรับประวัติของนักมวยนะครับ นักมวยดามนะครับ มุมแดงก็ดาม ลูกวิษณุนะครับชื่อจริงว่าเอกตระกูลนะครับเกิดเมื่อวันที่เจ็ด เดือน กรกฎาคมปีสองพันสามสิบสี่ครับปัจจุบันอายุยี่สิบปีนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดค่ายศิษย์ครูดำนะครับ ผู้สอนคือเอกลักษณ์ ศรีเกตกรนะครับก็คือครูดำนั่นเอง ชกมาแล้วครั้งเดียวนะครับชนะ ครั้งเลย ครับ อาวุธที่ถนัดก็คือการเตะการใช้เข่า ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินนะครับ โนโซมิอินแกนยิมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเกิดที่โอซาก้านะครับปัจจุบันอายุ สิบแปดปี สังกัดค่ายอินแกนยิมครับ ชกมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกัน ก็ชนะมาเหมือนกันหนึ่งครั้ง ก็ถือว่ามวยใหม่ทั้งคู่นะครับคู่นี้ก็สูสีกัน ทั้งคู่ก็ไล่รำไหว้ครูอยู่นะครับเป็นการเช็ดชูศิลปะมวยไทยของเรา ทั้งคู่เป็นนักมวยใหม่นะครับชกมาแล้วคนละแค่หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ดูว่ามวยใหม่เจอมวยใหม่จะเป็นยังไงนะครับชกมาแล้วหนึ่งครั้งก็ชนะหนึ่งครั้งมาทั้งคู่นะครับ
Okay, ladies and gentlemen, this will be the last international bout. In the red corner, we have Dam Lukvitsanu from Thailand. And in the blue gym, fighting out of Ingram Gym from Japan, Nosami.
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์บุญธรรมปีนโนดครับ คู่นี้ก็ชกห้ายกนะครับ ก็ดูดีนะครับไทยกับญี่ปุ่นนะครับชกกันรู้สึกว่าคนไทยคู่นี้ได้เปรียบนะครับได้เปรียบรูปร่าง เพราะทุกคู่ที่ผ่านมาเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างคู่นี้ได้เปรียบรูปร่างแต่ก็มวยใหม่ทั้งคู่นะครับ ยกที่หนึ่ง
Round one. Right kick straight away from Nosami, the blue corner. Oh, a strong low kick as well. Definitely setting the tone for this fight in the early stages. Again, Dam comes back with a kick of his own.
Excellent timing there from Dam. Thailand versus the last. As Aaron's mentioned, international fight. Thailand versus Bahrain.
Oh, yeah, just witnessed a strong elbow there from Dam. Both fighters looking for that right high kick at the same time. Oh, but Dam again with those elbows.
Plenty of action here in the clinch. Knees and elbows. Thailand versus Japan.
Oh, strong knee there From down. Just wobble Masami. Oh, good right hand. Again, that's on his feet all night. Thai's very good with that clinch. Looking for those knees. Oh, straight, the point of knees straight to the sternum of Masami.
Big knees there coming from Dam. He's coming back now.
And it is all over.
ครับก็กรรมการก็ยุติการชกนะครับ นี่นะครับมวยใหม่นะครับเจอเข่าก็ทนไม่ได้นะครับก็จุกนะครับหันมาชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นผู้ชนะ
Your winner in the blue corner by a knockout, representing Japan, Masami.
เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยนะครับขอเรียนเชิญท่านเจนุสสิริสัมพันธ์นะครับนายกสมาคมครูมวยไทยได้มอบเกียรติบัตรให้นักมวยทั้งคู่ครับ จะถ่ายรูปไปหน่อยครับนักมวย ครับก็ขอขอบคุณท่านเจนุสสิริสัมพันธ์เป็นอย่างสูงครับ และคู่สุดท้ายในรายการในวันนี้นะครับเป็น มวยหญิงนะครับ คือฤทัยศักดิ์รุ่งเรือง